ครับ ตอนนี้เราก็เอ่อมาถึง อ่า มาถึง มาถึง แจ้งใช่ไหม
โซทาวเวอร์โซทาวเวอร์
หน้ากล้องกล้องหลัง มาถึงโซลทาวเวอร์แล้วครับ เห็นไหม หิมะ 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 หิมะกองเลย โอ้ยเอาน้ำหวานมาใส่
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่โซทาวเวอร์แล้วตอนนี้ขึ้นไปแล้ว
ทำน้ำแข็งใส เอาน้ำหวานมาใส่ โอ้ยละเอียดเหมือนบิงซูเลยอะ โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม แจกมันอัดวิดีโออยู่นะครับ ก็ หิมะตื่นเต้นจังเลย เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละหิมะ โอ้ยเย็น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  เห็นไหมฮะ ข้างล่างก็ขาวโพลนไปด้วยหิมะ ต้นไม้ก็ขาวโพลนไปด้วยหิมะ เนาะ ข้างล่างก็มองแทบไม่เห็นเลยว่า เป็นบ้านเรือนนะครับ ขาวบรรยากาศดีมาก ตอนแรกคิดว่าจะหนาวกว่านี้อีก สงสัยจะชินแล้ว
สลับกันถ่าย
โอเค เดี๋ยวใจจะแจ้งให้ถ่ายถ่ายภาพนิ่งนะครับ